อเสจนกะบุคคล คือบุคคลผู้ชุ่มเย็น อเสจนกะตรงเนี้ยก็คือไม่มีความแห้งผากทางใจ ก็คือมีความชุ่มเย็นทางใจนั่นแหละ ดังนั้นคนที่มีความชุ่มเย็นทางใจก็จะประกอบด้วยความเมตตาการุณ สงสาร อยากให้เขา หรือว่าบุคคลที่อยู่ใกล้เรานั้นได้รับ ความสุขปราศจาก ความทุกข์หรือว่าพ้นทุกข์ เมตตาการุณตรงนี้ก็คืออเสจนกะบุคคลนั่นแหละ จะเป็นผู้ เรียกว่า เป็นวิถีแห่งการดำเนินชีวิตที่จะ เป็นแบบอย่างให้เขาได้รับอเสจนกะความชุ่มเย็นตรงนี้ และ ถ้าเราปรารถนาให้เขามีความสุข ก็คือ ตั้งใจปรารถนาดี การที่คนเรามีความตั้งใจและมีความปรารถนาดีให้เขามีความสุขนั่นแหละ เขาที่ยังมีความทุกข์ก็จะพ้นจากความทุกข์ ด้วยแรงส่งจากของเรา โดยเฉพาะแรงส่งจากใจที่ มีตัวรู้ที่เข้มแข็ง มีตัวรู้ที่มีพลัง คือมีปัญญาพละเต็มที่แล้ว ก็สามารถที่จะส่ง กระแสจิตกระแสใจตรงเนี้ยให้ เขาสัมผัสอเสจนกะแห่งความชุ่มเย็นตรงเนี้ยได้ด้วยตัวของเขาเอง ฉะนั้น การที่จะให้เขาสัมผัสความชุ่มเย็น ที่จากบุคคลหนึ่ง ไปยังอีกบุคคลหนึ่งนั้น ก็ ช้าง นาราคิรีที่โหดร้ายพอสัมผัสอเสจนกะความชุ่มเย็นตรงนี้ ก็ คลายความเขาเรียกว่าดุร้ายเกรี้ยวกราดลงในฉับพลัน หรือแม้แต่โจรองคุลิมานซึ่งมีภาวะที่เรียกว่า มีจิตใจที่ปรารถนาที่จะเบียดเบียนคนอื่น เอาชีวิตคนอื่นแต่เมื่อได้สัมผัสอเสจนกะความชุ่มเย็นตรงนี้พร้อมกับทางวาจาด้วยเราหยุดแล้ว แต่เธอจะยังไม่หยุดก็คือหยุด คือวางอาญาที่จะเบียดเบียนคนอื่นได้ หมดแล้วพอได้ฟังคำพร้อมกับใจที่สัมผัสกับความ ชุ่มเย็นตรงนี้เขาก็รู้และสำนึกสัมผัสได้ เขาจึงได้สติขึ้นมาทันที ดังนั้นอเสจนกะบุคคลตรงนี้ก็คือบุคคลผู้มีความ